สวัสดีครับ FC ทุกคนครับผม ผมบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้อง วันนี้กับมาพันยอดบักเขียที่เขาแล้วครับผม พันยอดบักเขียเทศที่เขาวันนี้ก็เลย แดดกับฮ้อนครับพี่น้องแดดกับฮ้อน เบิ้งเอาครับเบิ้งเอาไปมาประเทศอิสราเอลเลยครับ พันยอดบักเขียเขาแล้วครับวันนี้ก็เลย เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพาเบิ้งบาละใบสวนพันยอดบักเขียเทศครับผม ที่ประเทศอิสราเอล พาเบิ้งบาละใบแล้วสอนวิธีพันยอดบักเขียเทศครับให้มากันเลยนะครับบาละใบแล้ว
ครับนี่ครับมาเบิ่งเด้อนี่อาจจะเป็นวิธีที่108ไปนะครับเด้อมีหลายวิธีการพันยอด ค่อยๆเฮ็ดครับมาใหม่เฮ็ดไว้บ่ได้มันสิหัก เอาแหนงเอาหยังไปจังซี่ล่ะครับนี่ง่าย แหนงดีๆครับรอบหน้ามันก็สิได้ใหญ่เร็วๆครับแหนงก็สิบ่ได้แย่งอาหาร ของต้นมันกินนะครับก็สิได้ใหญ่
บาละใบแชมป์อียิปต์ครับผม
เฮ็ดคือกันบ่ว่าทางผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดคือกัน นี่เฮ็ดเร็วบ่ได้นะครับเฮ็ดเร็วบ่ได้ ช่วงนี้ งานมันน้อยครับค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยกิน มื้อใดงานหลายๆก็จังเฮ็ดเร็วๆครับแหนงก็บ่เอา
ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยปลูกได้ให้กันมั้เนี่ย
คือกันครับคนไทยก็ปลูกได้คือกันครับ แต่ว่าเป็นการดูแลระบบ แพทย์หมอก็สิบ่มีคือบ้านเขาเนาะครับเนาะปุ๋ยก็สิบ่หลายคือบ้านเขาบ้านเขาปุ๋ยมันดีครับผมตามสูตรเด้พี่น้อง เริ่มแต่น้อยๆพุ่นเด้ครับ ที่สำคัญคือปุ๋ย ขี้งัวขี้ไก่ ดีหลาย
นี่ครับเบิ้งบาละใบเต้ครับอันนั้นไว้เต้ครับผม
นี่ครับพันยอดนี่ เก่าอะไรนี่ พันจังไดกับพันขวาคือเก่าครับ ห้ามพันซ้าย พันซ้ายหมู่สิข้าเอา
คือเที่ยวมันจังว่าดีครับคือเที่ยว
มันให้ปลูกบักเขือเทศกับเบิ้งไว้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดได้ครับปลูกได้คือกัน
ได้คือกันครับอยู่ไทยระบบเดียวกันนี่แหละ ปุ๋ยน้ำ พันยอด ขึ้นเชือก
ให้ปลูกบักเขือเทศที่เมืองไทยกับเบิ้งเอาครับผม
แค่การตลาดบ้านเฮามันบ่ดี การตลาดดีราคาดีนี่โอ้รวย เนาะ ได้สักโลสัก10 บาทนี่บ่เอาหลายดอก
ฝากซ่องแหน่ซ่องหยัง
เอาฝากช่องนะครับ
ซ่องกันนะ ฮะ
เต้ยหนุ่มนครครับ
เต้นมนครเด้อครับพี่น้อง
ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ
ซ่องบาละใบแล้วครับผม นะครับไอ้ปลูกบักเขือเทศกับเบิ้งไว้ครับผมอยู่เมืองไทยก็ปลูกได้ให้กันพี่น้อง รีแหนงเอาเบิดจงไว้
เหลือยอดเดียว
ยอดเดียว แล้วก็พันขึ้นตามเสียกันแล้วครับผม
แล้วก็เด็ดยอดขึ้นช่วงแหนงไป
นะครับ ไปครับผมจะให้เบิ้งบาละใบสกลนครมาหน่อย บาละใบหอยครับผม
หอย
อ่า นะครับนี่บาลาใบหอยครับบาลาใบหอยเป็นไหนบอกพี่น้องเขาได้หน่อย
โอ้ฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน นี่เดี๋ยวเอาพันยอด
เป็นตะมาบ่อิสราเอลนะ
มาครับมา ไทยก็อยู่บ้านเฮาอยู่ดอก
ฮ้อนครับบ่แดดนะบอกพี่น้องเขาแน่เป็นตะมาบ่
มื้อฮ้อนแน่บ่ฮ้อนแน่ ฮ้อนคักๆเฮาก็บ่เฮ็ด
<laughs> ฮ้อนนะครับก็นอนวะ
เฮาก็นอนฮ้อนคักๆมันแดดอ่อนเฮาก็มาจังมาเฮ็ด มันบ่ฮ้อนดอกพี่น้องซ้ำกันล่ะกับบ้านเฮาน่ะฮ้อนมันบ่ลื่นกันดอก
แต่พอสู้ได้อยู่ต้นเนาะ
แม่นครับ มาโลด บ่ลองบ่รู้
นะครับเบิ่งไว้พี่น้องไผไม้อิสราเอลสวนมะเขือเทศตกแถวชายแดนอียิปต์ครับผม
มามา ผู้ใดว่าฮ้อนฮ้อนอย่าเฝ้าไปเชื่อเขา อย่าเฝ้าไปตกใจ ฮ้อนซ้ำบ้านเฮาดอก อุณหภูมิซ้ำกันล่ะกับบ้านเฮาเพียงแค่ว่าเฮาอยู่ในนี่มันฮ้อนซื่อ
อยู่ในคำ
มันฮ้อนในคำมันเอามันบ่ฮ้อนดอก มันบ่มีลมนะ
อืม
มันธรรมดาล่ะแต่ฮ้อนแท้ๆเขาก็บ่ให้เฮาเฮ็ดเขาก็บอกสั่งหยุด
แดดอ่อนจังได้เฮ็ดบ่
เออแดดอ่อนก็จังได้เฮ็ดนี่ ช่วงเที่ยงเฮาก็นอนพัก
ถ้าแดดบ่อ่อนก็บ่ได้เฮ็ดเขาบ่ให้แดดฮ้อนนะครับเขาก็ให้นอน
งาน
ในห้องแอร์บ่นอนน่ะมึงนอนน่ะ
เย็นสบาย
นอนในห้องแอร์บ่เลยติ
นอนพักเที่ยงนอนห้องแอร์พุ่นล่ะเนาะ
เออ
มาหมดพี่น้องโอ้สำบาย
เห็นแล้วครับ
บ้านเฮาอยู่ดอกบ้าน
เพิ่งเอา
เฮ็ดคือกันล่ะเมื่อยคือกันล่ะ
มาสู้เอา
เมื่อย
จากปีครบแท็กเนี่ย
โอ้อีก4พุ่นแล้ว
อีก4 ปี <laughs> ห่างได้ปีเดียวครับพี่น้อง สัญญา5 ปี 3 เดือนครับผม
อีก4 ปีพุ่นแล้วจังสิได้ครบแท็ก
นะครับ บาลาใบสกลนครครับผมบาลาใบหอยครับ
ใบหอย
ฟังแต่ซื้อรถพี่น้อง <laughs> เด้อครับพี่น้องบ่พันนี่เป็นที่แหละครับผม อันที่ยังบ่พันครับ อันที่ยังบ่ได้พันใส่เสียก นะครับแหนงกระไรครับ แหนงกระไร ครับผมแล้วก็บ่ได้พันตามเสียกครับผมยังบ่ได้พันนะครับ อีกจากไหนผมจะพาไปเบิ่งอันนาที่เขาเจ้าพันแล้วแล้วครับผม มันเป็นยังไง ถ้าใครปลูกอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง เฮ็ดได้คือกันครับ ว่าเขาเจ้าปลูกมะเขือเทศอยู่อิสราเอลเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดครับผม เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดเขาก็ไปเฮ็ดตามเขาเจ้าครับผม แหนงนี่เขาเจ้าเอาออกทุกแหนงเลยพี่น้องแหนงเนี่ย ให้มันเหลือยอดหลักยอดเดียวครับผม นะครับ ที่ยังไม่ได้พันนะครับผม เขาเจ้ามาพันเขาเจ้าคิริแหนงออกเบิดเลยครับ ที่ให้มันเหลือแต่นั้น ยอดหลักครับผม ผมจะให้เบิ้งที่เขาเจ้าพันแล้วแล้วครับอันนี้
เรื่องฮอดใส่แล้วนี่ โอ้ยอยู่ห้องไหน
เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งเขาเจ้าพันแล้วนะครับผม มันที่เป็นเหลือแต่ยอดหลัก พวกหนอกมดแหนงเขาเจ้าออกเบิดครับผม นะครับเขาเจ้าอันที่เขาเจ้าพันแล้วแล้วครับผม นะครับ เป็นสิ้นแล้วครับ เอาไว้ยอดเดียวครับผมยอดหลักครับแหนงเอาออกเบิดเลยครับผม นะครับแหนงเขาเจ้าหักทิมเบิดเลยครับ มันก็ขีหน่วยไงลูกไงครับพี่น้อง นี่ครับผม มันก็เหลือแต่ยอดหลักยอดเดียวครับ พวกแหนงนี่รีออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยไอ้ปลูกเขียเทศกันเลยครับผม เขาเจ้าปลูกเขียเทศอยู่อิสราเอลเขาเจ้าเฮ็ดสิละครับ มันหน่วยไง แล้วก็ลูกดกครับผม เพราะว่าเขาเจ้าเอาไว้แต่ยอดหลักครับ พวกแหนงพวกอย่างนี้รีเอาเบิด พวกแหนงรีเอาเบิดเลยครับผม ครับพี่น้องพันซอยกันล่องไผ่ล่องมันครับผม ล่องไผ่ล่องมันครับ
บันไดสูงแน่ก็ย่างตามหลังใส่กระโปรงมา
นะครับ โลนี่ก็ประมาณพันประมาณ3 ชั่วโมงก็แล้วแล้วครับผม ว่ามันลงบ่ใหญ่ครับ
เอาอยู่ที่
นะครับไผ่ไม้อิสราเอลก็เบิ่งไว้เด้อครับผม
จนบ่ใส่กางเกงในมาเลย
นี่ โลนี่ก็บ่หลายแล้วครับผมประมาณไร่2 ไร่กัน นะครับล่องไผ่ล่องมันครับพี่น้อง
จอบเบิ่งจนบ่ใส่มาเนาะ เราบ่ใส่เราใส่
นะครับผม
เราใส่อื่นมาใส่สติมา
เลิกงานทุ่มหนึ่งก็คือชิเลี้ยวอยู่ว่าครับนะครับเพราะว่ามันลงบ่ใหญ่ครับเพราะว่าคนก็หลายครับผมประมาณ16คนครับล่องไผ่ล่องมันก็คือชิเลี้ยวอยู่แล้วครับผม
แถมส่งในเป็นล้วน จอบ
บ่กินเหล้าบ่เป็นหยังคัน
นี่ครับพี่น้องแล้วแล้วครับนะครับ
ผู้กินเหล้านี่ ก็อยากหนักอยู่กับเรื่อง
ถึงมาที่เลิกงานแล้วนะพันยอดแล้วเบิดแล้วนะส่วนเนี่ย
เป็นน้ำข้นดอกว่า
นะครับผม
ชีวิต
ถึงมาก็ผ่านเลิกงานแล้วครับเลิกงานทุ่มหนึ่งครับผม
อยู่ไกลกันแนวใดที่ม่วนอยู่กันให้กำลังใจกันอยู่ดีมีแรงก็เว้า
นะครับ
ให้
พัน3 ชั่วโมงครับผมแล้วพอดีพี่น้อง
ให้กันดูดี
นะครับ
เรื่องเนี้ยเขา
พันตรงนี้แหละครับ
ไปเหี่ยวก็ดี
ทุกร่องทุกร่องเลยอย่างน้อยมันก็จะยืดตามเสียกเขียนะครับตามเสียกอะไรขึ้นไปครับผม นะครับ
คนเฮามาอยู่ไกลกันเนี่ยมันต้อง
พันซอยกันก็แป๊บเดียวครับผม มีคนงาน16คนครับอยู่นะครับ
ใจกันนี่อยากได้
ครับผม
ไม่แล้วเขาว่าแต่พ่อแต่แม่
ครับสิละ มันคือพันขึ้นตามเสียกสิละครับผม
เขาบอกคือว่าจะไปหาเขา
ถึงหน่วยประมาณปลายเดือนก็ได้เก็บหน่วยแล้วครับเนี่ยพี่น้อง ถึงหน่วยก็ฉีดยาเร่งสุก ฉีดยาเร่งสุกเร่งให้มันหน่วยใหญ่ครับผม จังใดก็ฝากกดติดตามช่อง บ่าวอุดรคนบ้านผือเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมันจะขึ้นให้เบิ่งครับขอบคุณครับ